สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝันอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะทำ ต้มจืดหัวไชเท้าแครอท สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นเนาะ วันนี้ผมจะใช้สามเกลอของคนอเนาะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีสามเกลอเราไม่ต้องตำแล้วนะครับเขาจะมีสามเกลอของคนอเราจะสั่งแบบของคนอมาใส่ได้เลย เราจะทำต้มจืดแบบสมัยใหม่เราจะไม่ไปตำสามเกลอละ เราจะใส่
ลาบบา
ซุปไก่คนอ4ช้อนโต๊ะ4ช้อนโต๊ะนะครับทุกคนวันนี้เราจะต้มหม้อใหญ่
ฮะ
เราจะต้มหม้อใหญ่ การต้มจืดหม้อใหญ่เนี่ยเราจะต้อง
ไม่เคยใส่ ที่จำอยู่
ปรุงรสชาติเขาก่อนนะครับปรุงรสชาติเขาให้ได้ที่ก่อนเพื่อว่าเราจะตุ๋นไก่กับตุ๋นผัก ใส่ ซุปไก่คนอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ เกลือไทยใส่เกลือไทย1ห่อ สามเกลือของคนอนะครับเขาก็จะมีคล้ายๆกับสามเกลือเรานั่นเองคือรากผักชีกระเทียมพริกไทยคือเขาจะทำสำเร็จมาแล้วเขาจะมีกลิ่นหอมรากกระเทียมพริกไทยของเขาสำเร็จเรียบร้อยเลยสะดวกและง่ายไม่ได้โฆษณาเนาะแต่ว่าผมคิดว่ามันสะดวกดี เสร็จแล้วเราก็จะคนให้ซุปไก่เขาละลาย แล้วก็เข้ากัน วันนี้เราจะไม่ใส่ชูรสนะครับวันนี้เราจะไม่ใส่ชูรสเราจะใส่แค่ซีอิ๊วขาวซุปไก่แล้วก็เกลือ แล้วก็จะตัดด้วยน้ำตาลกรวดนิดนึง นี่ครับ จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงเพื่อ เพิ่มความเค็มของเขานิดนึงเพื่อความกลมกล่อมสีสันสวยงาม เสร็จแล้วเราก็จะชิมก่อนนะครับชิมให้ได้ที่ว่าได้ที่หรือเปล่า มีความเค็มพอหรือยัง ความหอมพอไหม เราก็จะชิม เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลกรวดนี่ครับใส่น้ำตาลกรวดลงไปนิดนึงเพิ่มความหวานของน้ำซุปให้เขาไปหวานเหมือนหวานแบบติดลิ้นนิดนึงไปหวานปลายๆเนาะทุกคน เราต้องต้มให้น้ำเดือดนะครับทุกคนเนี่ยพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราจะใส่ปีกไก่บนหรือว่าน่องไก่ของเรานี่แหละครับปีกไก่บน ปีกไก่บนใส่ลงไปแล้วเราอย่าเพิ่งไปคนเขานะเราต้อง ปล่อยให้ไก่เขาสุกก่อนเนาะเนี่ยครับปล่อยให้ไก่เขาสุกก่อน ถ้าเราไปคนเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะคาวเนาะจะมีความ คาวของไก่ นี่แล้วเราก็จะตุ๋นไปพร้อมผัก เราจะใส่หัวไชเท้ากับแครอทลงไปเพราะว่าหัวไชเท้ากับแครอทเนี่ยเขาจะสุกเร็ว เปื่อยเร็วมาก แต่ไก่ของเราเนี่ย เขาจะชิ้นใหญ่แล้วเขาก็จะ เปื่อยยากนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะคนเมื่อเราตุ๋นไปได้พักหนึ่งหรือว่า10นาทีเนี่ยครับไก่เขาสุกไก่เขามีความสุกแล้วนิดนึงเนี่ยเราก็จะคนให้ไก่ที่อยู่ข้างล่าง เขาสับขึ้นมาอยู่กับข้างบนนะครับเนี่ยครับ คน ให้เขาเข้ากันนี่ครับแล้วเราต้อง ตักฟองออกนะครับตักฟองตักมันออกเพื่อจะให้น้ำซุปของเราเนี่ยน้ำต้มของเราเนี่ยยังใสอยู่นะครับทุกคนนี่คือเคล็ดลับเลยหลายๆคนอาจจะไม่รู้หรือว่าคนที่รู้แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เรามาทำสำหรับคนที่ยังไม่รู้ไม่เคยทำเห็นไหมครับเนี่ย เวลาเราตุ๋นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะมีฟองมีมันขึ้นเห็นไหมครับเขาจะมีมันไก่ขึ้นเราก็จะตัก มันตักฟองออกเพื่อให้น้ำซุปเราใสแล้วก็สวยนะครับเนี่ย ตามร้านอาหารส่วนใหญ่เขาจะทำ แบบนี้ครับคือ ต้องคอยตักฟองเขาออกเรื่อยๆเนาะ บางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ สามารถมาดูคลิปนี้ของผมได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปผมนะผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆตักฟองนะทุกคนอย่าไปคนเขาบ่อยนะทุกคนต้ม จืดหรือว่าต้มซุป เนี่ยครับเราจะไม่คนเขาบ่อยถ้าเราคนเขาบ่อยเนี่ยจะทำให้พวกน้ำเขาขุ่นเนาะน้ำเขาขุ่นน้ำเขาจะ ไม่ใส เนี่ยครับเราก็จะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนี่ครับตุ๋นจนได้ที่เนี่ยครับเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยเริ่มจะได้ที่แล้ว ตุ๋นประมาณ20นาทีนะครับตุ๋นประมาณ 20-30 นาที เมื่อเราตุ๋นได้ที่แล้วรสชาติได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกไทยเพิ่มความหอมของพริกไทยดำ ประมาณ1ช้อนโต๊ะพริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะ ทุกคนแล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียวเราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับวันนี้จะใส่ลงไปในหม้อเลย นี่ครับ เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียวนี่ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับเนี่ยทุกคนแล้วก็จะโรยด้วยต้นหอมขึ้นช่ายปกติ ที่เราต้มจืดหรือว่าต้มซุปของเรานั่นเอง เสร็จแล้ว คนให้ผักเขาเข้ากันนี่เห็นไหมครับน่าทานมากทุกคนนี่น้ำซุปเขายังใสไก่ยังขาวหัวไชเท้าเขาก็ยังขาวอยู่แต่หัวไชเท้าเขาจะนุ่มแล้วก็เปื่อยดีมากเลยครับทุกคน ถ้าใครไม่เชื่อลองไปทำดูนะครับทุกคนนี่หน้าตาเขาก็จะออกมาประมาณนี้ครับน้ำยังใสอยู่เลยสวยงามมาก